สวัสดีครับเพื่อนๆมื้อนี้ก็เป็นวันหยุดของผมเนาะ ก็เลยได้มีเวลาพาพอลล่ากับไทเกอร์ออกมาย่างเล่นอยู่สนามกีฬาบางกระทึกนี่ล่ะครับ ก็สิถ่ายให้เพื่อนๆได้เห็นเอ่อสภาพสนามกีฬาเนาะครับสิมีลู่วิ่งสีแดงตัดกับสนามหญ้าสีเขียว และก็ สามารถที่สิปล่อยพอลล่ากับไทเกอร์แล่นเล่นได้เพราะว่าบ่มีหมาใหญ่เข้ามายุ่งเข้ามากวนเนาะครับเนาะ พอลล่ากับไทเกอร์ก็มีความสุขดีได้ออกมาข้างนอกได้ออกมาเบิ่งโลกภายนอก ก็พากันสำรวจไปเรื่อยๆเนาะครับเนาะ ตอนนี้ก็กำลังย่างไป ริมคลองเนาะครับเพราะว่าสนามกีฬาบางกระทึกนี่ก็สิมีคลอง อยู่รอบสนามกีฬาเนาะครับเนาะ คลองนี่ก็อาจสิเกิดขึ้นโดยเอ่อการขุดดินขึ้นมาถมเนาะครับ ก็ ลักษณะที่เห็นเนี่ยพอลล่ากับไทเกอร์ก็บ่เคยเห็นแบบนี้ก็อยากสำรวจอยากเห็นน่ะนะครับ แต่ว่าก็กล้าๆกลัวๆอยู่คือกันสังสังเกตเบิ่งเนาะครับเนาะก็อยากลงแหน่บ่อยากลงแหน่ ก็ประมาณนี้แหละครับวันหยุดของผมก็พาพอลล่ากับไทเกอร์ ออกมาเล่นปลดปล่อย สมองจากการทำงานเนาะครับเนาะเรื่องเครียดๆเรื่องหยังก็ปล่อยถิ้มมันไปก็ เอ่อได้เลี้ยงเขาแล้ว ก็ต้องดูแลเขาไปจนตลอดพู้นล่ะครับเขาก็เป็นเพื่อนที่ดีเนาะครับเนาะ